สวัสดีครับ ผมกุ้งชานมคนนนท์ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า รถ ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยเป็นรถ Toyota Vigo นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 cc นะครับ เป็นรุ่นที่มีอินเตอร์คูลเลอร์ แล้วก็มี เทอร์โบแปรผัน ไม่มี VN Turbo เป็นตัวเตี้ยนะ ไม่ใช่ตัวยกสูงนะครับ รถใช้มา 9 ปี วิ่งมาประมาณ 220,000 กว่ากิโลนะครับ ใครแล้วผมเคยทดลองน้ำมัน B10 น้ำมัน B10 เต็มถังเลยนะ เพียวๆ B10 เพียวๆเลยเต็มถัง แล้วก็ใช้จนไฟเตือนไปสักระยะเลยแบบเตือนจน ยังวิ่งอีกเตือนก็ยังวิ่งอีก อันนั้นได้ 920 กว่ากิโล คราวนี้ผมลองใหม่ คราวนี้หลังจากครั้งนั้นผมก็ลองใหม่เป็น พรีเมียมเลยพรีเมียมของบางจาก เติมพรีเมียมของบางจาก ผมจะลองดูว่าถ้าพรีเมียมเพียวๆเลย 100% พรีเมียมเพียวๆเต็มถังปรีเลยนะเขย่าโยกเลยนะ เขย่าโยก นะ เติมน้ำมันไปทั้งหมดเนี่ย นี่ครับ เติมน้ำมันไปทั้งหมด2รอบ รอบแรก พนักงานเขามาเติมปั๊มเติมให้ผมแล้วเขาไปดูแลลูกค้าคนอื่นกลับมาอีกทีหัวจ่ายมันตัดเพราะหัวจ่ายมันตัดผมยังไม่ได้โยกเลยนะครับก็เลยต้อง ยิงมาอีกครั้งหนึ่งเติมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยเป็นบิล2ใบนะครับแต่บิล2ใบเนี่ย รวมแล้วนะครับรวมแล้วเดี๋ยวผมดูก่อน ไม่ได้เอาแว่นตามาด้วยสายตา รอบแรก 1,730 รอบ2อีก50 บาทนะครับ แล้วครั้งแรกได้65 ลิตรนะครับ65 ลิตรครั้งที่2ได้ 1.8 ก็ตีซะประมาณ66 67 ลิตรนะครับประมาณ67 ลิตรนะครับ67 ลิตรก็มองเห็นไหม67 ลิตร นะครับ เดี๋ยวเอาปากกาวงให้ดีกว่า อันนี้65เอ้าปากกาก็ไม่ติด65กับอีก 1.8 ลิตร นี่ กล้องโฟกัสได้ไหม ปึ๊บ กล้องไม่โฟกัส โฟกัสแต่ตรงหน้าผม <laughs> อึ๊บเข้ามาใกล้ๆชัดไหม ไม่ชัดอีก กล้องนี่แย่มาก ไม่โฟกัส อ่ะสรุปว่าเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกันก็ไม่ชัด แต่ทั้งหมด 65 กับอีก 1.8 ก็ตีประมาณสัก67 ลิตร 67 ลิตรเนี่ยน้ำมันพรีเมียมล้วนๆเลยเนี่ยกับการใช้งานครั้งนี้ของผมนะครับผมได้เดินทางออกไปต่างจังหวัดเติมก่อนเดินทางไปต่างจังหวัด ผม วิ่งคราวนี้วิ่งเร็วแทบจะตลอดเส้นทางแต่เร็วของผมไม่ใช่เร็วมากนะเร็วนี้ประมาณ100 100ยินพื้นที่90 100 90 100 90 100ก็จะมี120อยู่ หลายครั้งเหมือนกันช่วงเร่งแซงภาวะ ขับขันภาวะที่จะต้องหลบหลีกอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อให้เกิดความปลอดภัยก็120ในบางครั้ง นะครับขับเร็วติดเครื่องเปิดแอร์เฉยๆรถติด มีไม่มากรอบนี้มีไม่มากนะครับ ลองดูซิว่าไอ้ลักษณะการขับรถด้วยน้ำมันพรีเมียมเต็มถังกับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับมีอุด EGR มีเปลี่ยนไส้กรองแบบเฮอริเคนนะครับแบบไส้กรองสแตนเลสอ่ะ เดี๋ยวเรื่องไส้กรองนี่เดี๋ยวคุยกันอีกคลิปนึงดีกว่ามันเจ๋งอ่ะมันเจ๋งเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าเป็นไงก็ฝากติดตามแล้วกัน ดูซิว่ารถผมจะวิ่งได้ กี่กิโลเมตร นะคราวที่แล้วนั้น B10 วิ่งได้920อันนั้นขับไม่เร็ว วิ่งเบสิก80 90 80 90เป็นหลักมีรถติดอยู่ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับรถติด เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมจะให้คุณดูเก ระยะทางของรถที่วิ่งไปรอบนี้นะครับอันนี้ครับ ผมวิ่งได้ 986.2 กิโลเมตรนะครับ980 กว่า นะครับตอนนี้น้ำมันก็ เตือนแล้ว ตอนนี้น้ำมันเตือนแล้วนะครับ ใกล้จะหมดถังแล้วนะครับ ได้ระยะทางตามนี้ แสงสะท้อน นี่ครับ 986.2 กิโลเมตรสรุปว่านะครับ ไอ้เจ้าไบโอดีเซล ทำให้รถวิ่งได้ระยะทางมากกว่า ถ้า B10 ผมได้920 กว่า ไบโอดีเซลพรีเมียมเนี่ยน้ำมันพรีเมียมผมได้980ได้ระยะทางมาอีกประมาณ60 กิโลเมตรนะครับในปริมาณน้ำมันเท่าๆกันนะปริมาณน้ำมันเท่าๆกันไม่คุยถึงราคานะเราคุยถึงตอนนี้คุยถึงน้ำมันที่จำนวนลิตร เท่าๆกัน60 กว่าลิตรเท่าๆกัน ก็จะได้ระยะทางที่เยอะกว่าแต่ครั้งนี้ผมขับไม่ค่อยมีจอดรถติดเครื่องเฉยๆแต่คราวที่แล้วมีจอดรถติดเครื่องชั่วโมง2ชั่วโมงได้แต่ครั้งนี้ไม่ค่อยมีน้อยมากเพราะว่าผมวิ่งออกต่างจังหวัดมันก็เลยได้ระยะทางค่อนข้างดีแต่ถ้าวิ่งในตัวเมืองเนี่ยก็จะได้ระยะทางน้อยกว่านี้เพราะวิ่งในตัวเมืองเนี่ยรถติดแล้วก็ ต้องจอดรถติดเครื่องอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่เราเมื่อรอบนี้ผมไปต่างจังหวัดมา ก็เลยได้ระยะทางที่ดีได้ระยะทางที่ดีแต่ ถ้าวิ่งในตัวเมืองผมคาดว่าน่าจะหายไปสัก10โล10โล15โล20โลจะหายไปประมาณนี้เพราะต้องเจอสภาวะรถติดนะ สภาวะรถติดก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้นแต่ถึงแม้ว่าจะรถติดแต่ก็ยังได้ปริมาณของหลักกิโลเยอะกว่าไบโอดีเซลนะครับเยอะกว่าไบโอดีเซล แต่ข้อดีอย่างอื่นอีกก็คือไอ้เจ้า พรีเมียมเนี่ยเจ้าน้ำมันพรีเมียมมันทำให้หัวฉีดสะอาดมันทำให้ห้องเผาไหม้สะอาดมันทำให้ท่อไอเสีย ทางเดินไอเสียเนี่ยสะอาดแล้วก็โดยเฉพาะ catalytic เนี่ยสะอาด ก็แนะนำนะแนะนำกับกลุ่มคนที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคุณอยากประหยัดคุณก็ใช้ ไบโอดีเซลนะครับสักระยะหนึ่งถังหนึ่งแล้วคุณก็เปลี่ยนมาใช้พรีเมียมสักถังหนึ่งเพื่อเป็นการขจัดคราบเขม่าทั้งหลายแต่ไอ้เจ้าตัวไบโอดีเซลจากที่ผมได้ดูในคลิปวิดีโอบรรดากูรูทั้งหลายที่เขา ได้ทำออกมาเขาบอกว่ามันจะมีเขม่าอะไรเยอะนะไบโอดีเซลจะมีเขม่าเยอะกว่าน้ำมัน พรีเมียมนะน้ำมันพรีเมียมก็จะมีเขม่าน้อยกว่าแล้วมันก็จะมีสารชะล้างไอ้พวกทางเดินน้ำมันทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าหัวฉีดเนี่ยก็จะโล่งโปร่งแล้วก็อัตราเร่งเนี่ย ดีอัตราเร่งดีคนที่เท้าหนักคนที่วิ่งเร็วเนี่ยจะดีเลยทีเดียวจะดีไม่เหมือนกลุ่มคนที่ขับรถประเภท ไม่รีบคนที่ขับรถไม่รีบเนี่ยพวกนี้จะไม่ค่อยเห็นผล ขับเกียร์หนึ่งเหยียบไป ถึงความเร็วสัก10กว่าๆเปลี่ยนเป็นเกียร์2เกียร์2วิ่งไปเกือบ40วิ่งไปเปลี่ยนเกียร์3เกียร์3วิ่งไปสัก40 50เปลี่ยนเป็นเกียร์4อะไรเงี้ยนะพวกนี้ขับรถแบบ ความเร็วรอบค่อยๆขึ้นไต่ความเร็วขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ยคนที่ใช้ไบโอดีเซลกับคนที่ใช้พรีเมียมไม่ค่อยเห็นผล ไม่ค่อยเห็นผลแต่สำหรับคนเท้าหนักเนี่ยจะเห็นผลเลยว่า ใช้ไบโอดีเซลเนี่ยมันเหยียบแล้วไม่ค่อยพุ่ง นะแต่ถ้าใช้พรีเมียมแล้วมันเหยียบพุ่งกว่านะครับต้องกด ความเร็วรอบเยอะๆแล้วเหมือนเขาเรียกว่าอะไร change เกียร์บ่อยๆตอนที่ change เกียร์เนี่ยจะเห็นผล change เกียร์บ่อยๆจะเห็นผลว่ามัน แรงไม่เท่ากัน สรุปปิดท้ายก็คือใช้ ไบโอดีเซลกับใช้พรีเมียมใช้พรีเมียมได้ระยะทางเยอะกว่าอัตราเร่งดีกว่าเครื่องสะอาดกว่าราคาแพงกว่านะครับส่วนคนใช้ไบโอดีเซลอัตราเร่งน้อยกว่าได้ระยะทางน้อยกว่าแล้วก็ใช้ เครื่องสะอาดน้อยกว่าสะอาดน้อยกว่า แต่ถ้าจะให้จุดสมดุลก็คือ อยากจะให้ประหยัดด้วยอยากให้เครื่องสะอาดด้วยผมก็แนะนำเป็นใช้ไบโอดีเซลครึ่งถังแล้วก็ใช้พรีเมียมครึ่งถังหรือใครจะเติมมีตัง1,000 1,000คุณก็เติมไบโอดีเซล500แล้วก็เติมพรีเมียม500อย่างละครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างครึ่งอย่างนี้มันก็จะได้มีสารชะล้างหรือใครจะเติมอีกเทคนิคก็คือเติมแต่ไบโอดีเซลล้วนเลยแล้วตามปั๊มต่างๆเนี่ยก็จะมีหัวเชื้อขายครับไอ้เจ้าหัวเชื้อเนี่ยมันก็จะมีสารชะล้างอยู่ด้วยครับ1กระป๋อง1ถังหรือว่า2กระป๋อง1ถังก็ได้ครับอันนี้ก็จะประหยัดกว่าพรีเมียมนะจะประหยัดกว่าพรีเมียมจะถูกกว่าจะจ่ายเงินถูกกว่าเพราะมันก็บางปั๊มเนี่ยกระป๋อง40บางปั๊มกระป๋อง50ราคาแตกต่างกัน ราคาแตกต่างกัน50 บาทแต่ถ้าคุณเติมไบโอดีเซลเนี่ยมัน10กว่าบาทต่อลิตรอันนี้มันพรีเมียมมัน26 บาทต่อลิตร6 บาท ต่างกันประมาณ6 บาทแต่เติมเต็มถังมัน60กว่าลิตร6 6 3 300กว่าคุณเติมพรีเมียม คุณเติมไบโอดีเซลคุณจะประหยัดเงินค่าน้ำมันไปได้300กว่าบาทแต่คุณมาซื้อไอ้นี่อีก50 บาทเติมลงไปเพื่อเป็นสารชะล้างหัวฉีดมันก็ ถัวเฉลี่ยกันได้ถัวเฉลี่ยกันได้ผมคาดว่าวิธีการนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับใครชมจนจบวิดีโอนะครับขอให้คุณประสบความสำเร็จโชคดีกับสลากกินแบ่งรัฐบาลสวัสดีครับ